ให้ท่านประธาน
สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์พัฒนาสุประสิทธิ์ครับผม ประธานบริหารบริษัทพนาริชเนสครับผม วันนี้มาเยี่ยม หมอน้อยถึงบ้านถึงถิ่นครับผมที่นิคมคำสร้อยจังหวัด
มุกดาหาร
มุกดาหารโอเค
ได้ค่ะ
ทีนี้ เหตุที่ได้มาเยี่ยมคุณหมอน้อยเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ เราได้มีโอกาสได้นั่ง พูดคุยสนทนากันเรื่องของสุขภาพ หมอน้อยเนี่ยเป็นหมอสุดยอดที่ดูแลเรื่องกระดูกนะครับ ซึ่งได้พิสูจน์มาแล้วหลายต่อหลายคนนะครับ ว่าฝีมือหมอน้อยเนี่ย หามาแข่งได้เลยในเขตนี้นะครับ
ยาก
พิสูจน์ฝีมือท่านได้ครับในขณะที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกันเรื่องของสุขภาพก็มีเรื่องหนึ่งได้ไป เป็นที่สนใจของหมอน้อยผลิตภัณฑ์ตัวนั้นคือ
แอดเฮิร์บค่ะ
แอดเฮิร์บ
ค่ะแอดเฮิร์บ
ครับ
กินแล้วดีค่ะ
โอเคแอดเฮิร์บเนี่ยตอนนั้นได้นำเสนอเคยแอดเฮิร์บเนี่ยเป็นตัวขับพิษและปรับธาตุเนาะโอเคหลังจากตัดสินใจใช้แอดเฮิร์บเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ดีมากค่ะท่านประธานคือว่าเราเรากินวันแรกรู้เลยค่ะ
ครับ
คือว่า เพราะว่าแต่ก่อนเราตื่นขึ้นมาก็เวียนหัวบ้างแล้วเวลาจับหน้าท้องอย่างเงี้ย
มีการ ครับ
มันก็รู้สึกว่ามันอืดๆยังไงไม่รู้แล้วทีนี้พอเรากินค่ะมันอืดท้องพอทีนี้เราก็รักษาแต่คนอื่นเราไม่ได้สนใจสุขภาพตัวเองเลยพอท่านประธานมาแนะนำให้เออพอเราอ่านดูแล้วเออปรับธาตุนี่น่าจะดีกันสำหรับเรานะ
มันมันอืดท้อง ครับ ครับ
เราคิดอย่างนี้ใช่ไหมคะพอมากินเสร็จวันแรกนี่นะ สุดยอดอะ
วันแรกเลยนะ
วันแรกเลยนะ
วันแรกมีอาการยังไงครับ
มีอาการคือถ่ายออกเบาเลยนะตอนตอนแรกถ่ายออกเหมือนท่านประธานที่มาแนะนำวันแรกอ่ะเขาบอกว่าเออ
ครับ ครับ
กินแล้วมันจะถ่ายออกจะเป็นสีดำหน่อยนะพอนี่เราถ่ายออกมาวันแรกคือเราก็ต้องดูของตัวเองเนาะเวลาถ่ายเนี่ยมาเราต้องดูมันจริงด้วย ท่านประธานก็พูดว่าเออครั้งแรกมันต้องออกสีดำหน่อยพอครั้งที่สอง มันก็เป็นธรรมดาแต่มันก็ยังมีกลิ่นอยู่ครั้งที่สามก็ยังมีกลิ่นอยู่
ครับ กลิ่นแรงกว่าเดิม
ค่ะ
ครับ
แล้วครั้งที่สี่นี่ กินยาออกมาเลยค่ะก็คือว่า
อืมครับ
จึงคิดว่าเออถูกถูกจริตฉันแล้ว
ครับลำไส้แสดงว่าลำไส้เริ่มสะอาด
ใช่สะอาดแล้วเพราะว่ามันได้กลิ่นยาแล้วนี่มันไม่ได้กลิ่น
แล้ว ครับ รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ คิดว่า ก่อนและหลัง อาการก่อนคือผมผมรู้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้สังเกตตัวเองเนาะ
ใช่
ทีนี้พอเรามาใช้ทีนี้เราเริ่มสังเกต
เราต้องสังเกตตัวเอง ใช่สังเกตตัวเอง
ครับเบาเนื้อเบาตัวอาการท้องเป็นยังไงบ้าง
ค่ะสังเกตตัวเองเบาเนื้อเบาตัวเวลาเราจับท้องอย่างนี้เราก็บีบได้นะแต่ก่อนแบบว่าบีบลงไปก็ดังกรุกเกรกกรุกเกรกเงี้ยมันลมอยู่ในนั้นคือเราถ่ายออกมันก็ลมออกมาด้วย
ครับรู้สึกเบาเนื้อเบา
ดีรู้สึกเบาเนื้อเบาตัว
คล่องแคล่วขึ้นไหม
คล่องแคล่วขึ้นเยอะ
อืมครับผม
ค่ะ
ก็
เบาตัวขึ้นเยอะ
ท่านที่รักทุกท่านครับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพด้วยข้อจำกัดของเวลาครับเราอยากจะคุยให้มากกว่านี้แต่อย่างน้อยๆนะครับอย่างกรณีของคุณหมอน้อยนะครับก็ได้
จ้า
แชร์ประสบการณ์ตรงก็คือว่าหลังจากที่เคยรักษาแต่คนอื่นก็เลยหันโอกาสมาดูแลตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้มีกำลังในการรักษาผู้อื่นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ท่านก็พบว่า ระยะเวลาแค่วันแรกข้ามคืน ทำให้หมอน้อยมีระบบการขับถ่ายแล้วก็ระบบท้องดีมากแล้วก็นะครับ ส่งผลถึงการเบาเนื้อเบาตัวแล้วก็สัมผัสได้ถึงการมีสุขภาพที่ดีขึ้น ขอฝากทุกคนครับที่รักสุขภาพที่ไม่เคยใส่ใจสุขภาพความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับดูขอให้ทุกคนสมบูรณ์แข็งแรงครับผมจากใจอยากรักครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ